การคบที่ดีก็คบบัณฑิต บัณฑิตในที่นี้ก็เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถ และบัณฑิตนั้นก็จะพาเราไปหาผล เรียกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตไปหาผล แต่พาลนั้นก็มีทั้ง ภายนอกและก็ภายใน บัณฑิตนั้นก็มีทั้งภายนอกและก็ภายในเหมือนกัน นี่เรามาดูว่าคนพาลมีลักษณะอย่างไรบ้างล่ะ นะคบแล้วเราจะมีความดีความเสียหายอย่างไร แล้วถ้าเกิดจำเป็นนะเราจะต้องอยู่ในสังคมที่ เป็นคนที่หาประโยชน์ไม่ได้เรียกว่าคนพาลเนี่ย เราจะวางตัวของเราอย่างไรดี เพราะในสังคมทุกวันนี้ เราต้องยอมรับว่า มีทั้งคนพาลมีทั้งบัณฑิต ทุกอย่างเราก็ต้องเลือกที่จะต้องใช้สติปัญญานะ แล้วก็ต้องดูว่าเราจะคบบัณฑิตแบบไหน ที่คบแล้วเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ถ้าเราศึกษาธรรมก็คบบัณฑิตที่ท่านมีธรรมะ เราจะทำธุรกิจก็ต้องคบผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญใน การทำธุรกิจนั้น อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าเราเล่นกีฬาก็จะต้องมี ไอดอลของเราที่เก่งทางด้านกีฬา มีความรู้แตกฉานในวิชานั้น ในการกีฬาเราก็จะพัฒนาฝีมือเราไปได้มาก คราวนี้ในมงคลทั้ง38ประการเนี่ย ถ้าบัณฑิตไม่คบคนพาล แล้วคนพาลจะมีโอกาสที่จะเป็นบัณฑิตได้อย่างไร อันนี้เป็นปัญหา ที่ ดีมาก เพราะบัณฑิตก็ไม่ยอมคบคนพาล คนพาล ไปคบคนพาลด้วยกันก็ยิ่งจะยิ่งเป็น พาล จำนวนขึ้นจำนวนมากเรียกว่าเป็น double ขึ้นไปอีกแล้ว นะเป็นซุปเปอร์คนพาลไปเลย แต่คราวนี้ถ้าว่า บัณฑิตไม่เมตตาต่อคนพาลแล้ว ก็ยิ่งไม่สามารถ ที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ได้แล้ว โลกนี้อยู่ก็ต้องมีเมตตาต่อกัน เพราะฉะนั้นอันดับที่สำคัญก็คือต้องมีศีล คือความที่ไม่มีเจตนาที่จะทำผิดล่วงละเมิดกฎของสังคมที่เราอยู่ด้วยกัน ถ้าเรามีศีลห้าเนี่ย ในตำบลไหนในบ้านไหนตำบล อำเภอจังหวัดก็อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก นะเพราะไม่มีการเบียดเบียนกันทางกายและก็ทางวาจา หรือแม้แต่ว่าร่างกายของเราเราก็ไม่เบียดเบียนด้วยของมึนเมา เป็นการเบียดเบียนเหมือนกันทำให้สติของเราไม่สมบูรณ์ด้วย อันนี้เราก็ต้องระมัดระวัง คราวนี้มาดูกันว่าคนพาลมีลักษณะอย่างไรบ้างล่ะ แล้วเราคบแล้วจะมีผลเสียอย่างไร คำว่าพาลภาษาบาลี คือพาโล ภาษาไทยเราก็ลอกๆเข้ามาเกือบหมดนะก็เรียกว่าเป็นคนพาล เป็นคนที่ไม่มีสติปัญญาและเป็นคนเขลา ไม่มีศีลธรรมเป็นคนที่มีจิตใจที่ขุ่นมัว เห็นไหมคนพาล ไม่ใช่ว่า คนมีความรู้เอาจบด็อกเตอร์ไป เป็นบัณฑิตอันนั้นเป็นบัณฑิตเหมือนกัน บัณฑิตที่ เราก็ เรียนกันแล้วก็มีการรับรองว่าบัณฑิตในวิชาการ ต่างๆนั้น จบมาแล้วก็เป็นบัณฑิตเป็นมหาบัณฑิตเป็นดุษฎีบัณฑิต มีความรู้แตกฉานไป สำหรับ มีวิชาการมีอาชีพในการประกอบการงานของเราได้ และจะสั่งสอนเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ ถ่ายทอดวิชาการต่างๆซึ่งเราเห็นได้ว่าคนที่มีปัญญาอย่างนี้ก็ได้พัฒนา วัตถุในโลกนี้ขึ้นมาเราใช้กันอย่างสะดวกสบายเหมือนกัน เช่นไฟฟ้า เมื่อก่อนก็ใช้จุดเทียนกันจุดใต้กัน เดินทางในเวลากลางคืนก็ลำบาก นะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เดินทางกลางคืนก็ต้องพักก่อน แต่เดี๋ยวนี้ทั้งกลางวันกลางคืนเวลาไหนก็เดินทางได้หมด มีเชื้อเพลิง มีน้ำมัน นะทำจากฟอสซิล แต่แล้วก็มีปัญหาขึ้นมาอีกทำให้โลกนี่มันร้อนขึ้นอีก อากาศแปรปรวนไปอีก อันนี้ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเลยว่าการพัฒนาเจอ เทคโนโลยีใหม่ๆจะทำความสุขให้เราก็ได้อย่างแท้จริง มันจะเป็นเหตุให้มีความทุกข์ ขึ้นมาอีก นะเกิดความมัวเมาอีก ยิ่งเป็นคนพาลแล้วก็ไม่รู้จัก ยิ่งจะไปดูการเล่นเล่นการพนัน นะ ซึ่งมันง่ายมากกว่าเก่าเยอะการพนันก็ออนไลน์ก็มี ดูการเล่นก็ไม่ต้องไปดูตามโรงหนังโรงละคร หนังขายยาสมัยก่อน เดี๋ยวนี้มันก็ วิวัฒนาการมาอยู่เพียงในมือถือของเราอย่างนี้ เราจะมีเวลามาปฏิบัติกันไหมล่ะ นี่คนพาลก็คือใจของเราด้วยนะ พาลภายนอกพาลภายใน แล้วคนพาลนี่จะไปทางแห่งความเจริญของเราเพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะ เราก็จะต้องไม่ไปคบกับคนพาล ไม่ไปตีสนิท ไม่ไปร่วมคิดไม่ไปร่วมทำไม่ไปร่วมเดินทาง หรือไปร่วมปฏิบัติกัน นะ คบค้าสมาคมกันอย่างนี้ก็อันตราย เพราะว่าจะดึงกันไปตกต่ำไปเรากำลังน้อย คนพาลมีกำลังมากก็จะดึงเราไปในทางเสียหายได้ แต่ว่าถ้าเราเนี่ย ไม่คบคนพาลข้างในด้วย นะ อย่างบางคนเนี่ย ก็เลิกตั้งใจจะไม่กินเหล้าละ เพราะว่าเมาขึ้นมาแล้วก็ไม่มีสติ อาละวาดไปซะหมดเลย ถึงเวลาตกตอนเย็นตอนค่ำก็ไม่ไปแต่เอาละเพื่อน ล่ำสุราก็มาชวนกันไป พอเห็นเพื่อนมาชวนกันไปก็อดไม่ได้แล้วไปด้วยกันนั่นแหละ ไปแล้วก็เมาเหมือนเดิม เขาว่า ดื่มเหล้ามากๆก็จะมีผีสุรามาอยู่ด้วยมันจะจริงไหม เราได้ยินมานานแล้วนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง อาตมาก็นั่งสมาธิไป เห็นโยมคนหนึ่งนะ ที่เป็นหลาน นอนเมาอยู่กับขวดเหล้า ไม่มีสติแล้วก็มีโครงกระดูกอยู่ด้วย ก็เลยอันนี้ที่เรียกว่าผีสุราเนี่ยนะ ก็จะชอบกับคนที่ดื่มสุราก็ต้องมาอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใจของคนเราเนี่ยเมื่อถูก ผีสุรามันสิงแล้วมันก็จะชวนไปดื่มเหล้าดื่มสุรามันก็เมาทั้งวัน หรือว่า เพื่อนที่มีผีสุราอยู่ด้วยหรือจิตเองนั่นแหละ ที่ทำกรรมการดื่มประจำก็จะมาชวนกันไปดื่มอย่างเนี้ย มันก็มีได้ก็เลยไปตักเตือนเขาเขาก็เลยเลิก ตั้งแต่วันนั้นก็เลยเลิกสุรามาได้ก็หมดกรรมกันขึ้นมา ยังต้องระวังคนพาลให้มากที่สุดซึ่งพาลก็จะมีว่าคนพาลที่ อาจจะเกิดเพียงชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้ ไม่ใช่เป็นคนพาลตลอดไป ถ้าเขารู้จักคบกับคนที่ดีหรือเชื่อฟังคำแนะนำ นะก็อาจจะกลับมา ทำทางที่ดีที่ถูกต้องมีทานมีศีล สูงขึ้นไปก็มีภาวนาก็อาจจะพบกับความสุขที่แท้จริงได้ นะหรือท่านผู้นี้ท่านไม่ได้เป็นคนพาลโดยจริงแท้จริงเหมือนท่านองคุลิมานเนี่ย ท่านมีความรู้ท่านมีความสามารถท่านไม่ได้เป็นคนพาลนะ แต่ว่าอาจารย์ของท่านได้รับข้อมูลจากลูกศิษย์ที่อิจฉาริษยา ท่านก็เลยหวั่นเกรงว่าองคุลิมานจะต้องการความเป็นใหญ่ เลยบอกอุบายนั้นให้ไปตัดนิ้วคนมา ไปตัดนิ้วคนจะได้ยังไงก็ต้องไปฆ่าคนใช่ไหม แต่ท่านไม่มีความตั้งใจจะไป ฆ่าคนอะไรเลยต้องการเรียนวิชาสูงสุด ให้จิตพบกับความสุขก็คิดว่าหนทางนี้จะเป็น หนทางที่ถูกต้อง นี่ได้พระพุทธเจ้าไหม ท่านคบกับบัณฑิตสิอย่างสูงสุด สูงสุดไม่ต้องพูดถึงบัณฑิตละสูงที่สุดในไตรโลกธาตุนี่ละ ได้ความเมตตาจากพระองค์ท่านชักจูงแนะนำใจของท่านตั้งสมาธิมาบวชแล้วในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ นี่พี่ว่าหลงไปชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่เมื่อท่านรู้เข้ามาแล้วกลับเข้ามาแล้ว เจริญสมาธิภาวนาแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เพราะใจท่านแท้ๆจริงๆ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะไปทำร้ายใคร ก็เข้าใจว่าจะได้ไปเรียนวิชาสูงสุดว่างั้นนะถ้าได้นิ้วมือมานี่ความเชื่อ ก็อันตรายเหมือนกัน พอดีว่าอาจารย์ของท่านก็คงยัง ไม่ใช่เป็นผู้มีปัญญา ก็ถูกยุยงได้ง่าย อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าคนพาลที่มันแท้ๆน่ะมันเป็นคนพาลจริงๆมันเป็นดอกบัว อยู่ในโคลนตมอะนะชักจูงยังไงก็ไม่ไหว ไม่ได้ปรับปรุงในความคิดในการกระทำ อย่างนี้เราไปดึงไปฉุดไปชากลากดึงมายังไง มันก็มีแต่ความเหนื่อยเปล่านี่ก็ต้องปล่อยไป เราก็ต้องหาว่าคนที่ มีความดีอยู่ที่ไหน เราก็ศึกษาเนื้อศึกษาธรรมะของพระเจ้าให้ใจของเรามีความดีอันนี้แหละเป็นบัณฑิตภายในและเราระวังพาลภายในใจของเราด้วย เพราะว่าเป็นธรรมดา เมื่อวิชามันมาปรุงแต่งใจแล้วมันก็เป็นพาล เมื่อปัญญามาปรุงแต่งจิตใจแล้วจิตใจเราก็เป็นบัณฑิต อย่างพวกเราเนี่ยสนใจ ในการทำบุญให้ทานสมาทานศีลฟังธรรม หรือเป็นนักบวชก็มีศรัทธา มาบวชมาปฏิบัติมาเป็นสมณเณร มาเป็นพระ นี่แสดงว่าใจของท่านเนี่ยคบกับบัณฑิต คบกับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของพระองค์แล้วก็พยายามทำพยายามปฏิบัติ อันนี้ถ้าเป็นบัณฑิตก็จะเกิดผลที่ดีอย่างมากทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเนี่ยอยู่ในสังคมเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ถ้าสังคมนั้นเป็นคนพาลมากเราจะวางตัวอย่างไรนะ จะอยู่ได้ เราก็ต้องมองว่าเราต้องมีเมตตากรุณา มองคนในสังคมนั้นด้วยความดีเขาต้องมีความดีบ้าง มีความรู้มีความสามารถ ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีตลอดไป คนเราก็อาจจะทำไม่ดีบ้างแต่ไม่ใช่ไม่ดีตลอดไป แต่เราก็ต้องระมัดระวังถ้าเขาจะชวนเราไปกินเหล้า ไปเมายา หรือชักชวนเราไปลงทุนเล่นหุ้น อะไรกำไรดอกเบี้ยสูงๆนะลงทุน100 บาทได้ดอกเบี้ยตั้ง60 บาท ถ้าลงทุนไปมากๆก็นั่นเองได้ดอกเบี้ยทั้ง80 บาทเอาแนะนำคนอื่นก็ได้อีก10 บาทอย่างนี้เราก็ต้องใช้ปัญญานะ คนพาลก็จะมาหลอกลวงเราแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ง่าย กว่าจะเรียนก็ไม่ง่าย นะเรียนสำเร็จมาแล้วทำการงาน ก็ไม่ง่ายอีกมีหนทางที่จะดึง จิตใจเราไปสู่อบายภูมิได้มากที่สุดเลย นะดูการเล่นเที่ยวกลางคืนเล่นการพนัน คบคนที่ไม่ดีมาเป็นมิตรอย่างเนี้ย มีแต่ความเสียหายเพราะฉะนั้นต้องมาฝึกกัน มาปฏิบัติกันให้พิจารณาถึงจิตใจของเราทุกวันว่าวันนี้ใจของเราเป็นบัณฑิตกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นพาโลหรือเป็นพาลกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะทำยังไงจะให้ตัวพาลมันออกไปได้ คบบัณฑิตนะคบแต่คนที่ดีคบแต่คนมีศีลธรรมไว้ แต่ว่าเราก็ต้องมีปัญญาฉลาดเหมือนกันถ้าไปเจอคนที่ไม่ดีนะต้องสร้างภูมิของเราให้เข้มแข็งป้องกันตัวเองไว้ด้วยระมัดระวังภัยไว้ ว่าเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่า หลอกเราลงทุนจะได้เยอะๆมันจะมีไหมในโลกเนี่ยอย่างนั้นนะนักลงทุนระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาจะไม่ลงทุนเลย แล้วก็คิดพิจารณา ลงทุนบาทหนึ่งได้ตั้ง60 บาทมหาเศรษฐีก็มีเงินเป็น หมื่นล้านแสนล้านเขาก็ลงทุนเขาป่านนี้เขาก็ร่ำรวยไปมากมายสิ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เราก็ต้องระมัดระวังเกิดความโลภขึ้นมาได้ก็ขอให้พวกเรานั้นคบกับใจของเราที่ดีคบกับเพื่อนที่ดีของเราคือสมาธิ ให้ตั้งมั่นให้ได้ก็ขอให้พวกเรานั้นจงห่างไกลจากการคบค้าสมาคมกับเพื่อนที่ไม่ดีคบกับบัณฑิตที่ดีเฉพาะในใจของเราต้องคบกับความดีมากๆคบกับธรรมะธรรมะก็จะพาของเรานั้นนะ ใจของเราให้สูงขึ้นเป็นเทวดาแล้วได้เห็นธรรม ให้เจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเจริญพร